สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปัน วิธียกเลิก ผูกพร้อมเพย์ธนาคารทหารไทยธนชาติ หรือ ttb ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูวิธีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เราเข้าไปที่แอป ttb Touch ของเราก่อนค่ะ คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ใส่รหัสของเราให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เราคลิกที่คำว่าหน้าหลักที่อยู่ในพื้นที่สีน้ำเงินด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะพาเรามาที่หน้ารวมบัญชีของเราทั้งหมดที่มีกับธนาคารทหารไทยธนชาตินะคะ มีกี่บัญชีเขาก็จะโชว์อยู่ที่หน้านี้ทั้งหมดเลย ให้เราคลิกที่มุมบนซ้ายมือค่ะ ขีด3ขีดนั่นคือแท็บบาร์นั่นเอง คลิกที่แท็บบาร์ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้คลิกที่การตั้งค่านะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะ จากนั้นให้เราคลิกที่บริการ ttb พร้อมเพย์เหมือนเดิมค่ะ เหมือนตอนที่เราเข้าไปตั้งค่าผูกพร้อมเพย์นั่นเองนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วให้เราคลิกที่คำว่ายืนยันในพื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้านี้ก็จะโชว์ให้เรารู้นะคะว่าเราเคยผูกพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือเอาไว้กับ ttb แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะโชว์เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราต้องการยกเลิก เราก็จะคลิกที่เครื่องหมายถูกให้เครื่องหมายถูกออกไปนะคะ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะโชว์อีกครั้งหนึ่งให้เรารู้ว่าตอนนี้เราไม่มีการผูกพร้อมเพย์ไว้กับ ttb แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขบัตรประชาชนก็ไม่มี เพราะว่าสำหรับการผูกด้วยเลขบัตรประชาชนนั้น ฝ้ายผูกไว้ที่ธนาคารเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือกรุงไทยนะคะ จะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด เพราะว่าเอาไว้ใช้รับเงินคืน เวลาที่เรายื่นภาษีประจำปีกับสรรพากรนั่นเองค่ะ เพราะเขาระบุเอาไว้ว่าจะต้องผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะโชว์ตลอดเวลา เวลาไม่ว่าฝ้ายจะเข้าแอปไหนไปผูกพร้อมเพย์ก็จะต้องโชว์แบบนี้ตลอดเวลา เพราะใช้เลขบัตรประชาชนกับกรุงไทยเท่านั้นนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้จะไม่มีเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมใดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าหมายเลขบัตรประชาชน ในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนนั้นฝ้ายได้ทำการผูกไว้กับกรุงไทยธนาคารเดียวเท่านั้นนะคะ ก็แน่นอนว่าตอนนี้กับ ttb เราก็จะทำการยกเลิกสำหรับการผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เช็คดูแล้วว่าไม่มีการผูกพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขโทรศัพท์ หรือหมายเลขบัตรประชาชนแต่อย่างใด เราก็คลิกยืนยันในพื้นที่สีน้ำเงินด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบเขาก็จะถามว่าท่านต้องการยกเลิกบริการหรือไม่ หลังจากยกเลิกบริการแล้ว สามารถกลับมาเปิดใช้บริการได้ตลอดเวลา กรุณากดยืนยันเพื่อยกเลิกบริการ เราก็กดยืนยันไปได้เลยค่ะ รายการของท่านได้ถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว สำเร็จแล้วนะคะ เราก็ลองไปดูที่การตั้งค่าดูว่าสำเร็จจริงหรือเปล่า คลิกที่การตั้งค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ทำการยกเลิกไปเรียบร้อยละ ไม่มีเครื่องหมายถูกในช่องนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดที่กลับไปในพื้นที่ด้านล่างซ้ายมือนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกดยกเลิกตรงนี้ก็ได้ เป็นการแบ็กกลับไปหรือว่าถอยหลังกลับไปนั่นเอง จากนั้นก็คลิกที่แท็บบาร์ แล้วก็คลิกที่ออกจากระบบตรงนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากสำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์ของ ttb และก็วิธีการยกเลิกนะคะ แต่ละแอปก็จะไม่เหมือนกัน แต่ละธนาคารก็จะแตกต่างกันไปนะ บางธนาคารก็สามารถผูกด้วยแอปได้ แต่ว่าไม่สามารถยกเลิกด้วยแอปได้ ก็ต้องไปดูเงื่อนไขของแต่ละธนาคารนะคะ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวฝ้ายจะทำวิธีการผูกพร้อมเพย์ของธนาคารกสิกรไทยให้ดูค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆของเราที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้บางคนมาเม้นเอาไว้ว่าอยากจะให้ทำคลิป ผูกพร้อมเพย์ของกสิกรไทยให้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทำให้ดูผ่านแอป K Plus ของกสิกรไทยหรือว่า K-Bank นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ